อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีมร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน ครับขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องทั้งหลาย ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความง่ายดายในการถือศีลอดแก่เราทุกคน ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดทำให้การถือศีลอดของเราในปีนี้เป็นการถือศีลอดที่ดีที่สุดในชีวิตเราที่ผ่านมาและขอให้เราได้มีโอกาสถือศีลอดต่อไปอีกหลายปี นะพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับ เรายังอยู่ในเรื่องเดิมของเรานะครับเรื่องของสรรพสัตว์ต่างๆที่อัลลอฮ์ได้กล่าวถึงมันนะครับในอัลกุรอาน และหลายๆสัตว์ที่อัลลอฮ์กล่าวไว้ก็จะมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับคนซอและเกี่ยวข้องกับนบีหรือเกิด เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ซึ่งเราก็ได้คุยกันมาในหลายๆเรื่องแล้ว พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ว่า วะมินอายาติฮิคัลกุสสมาวาติวัลอัรฎิวะมาบัษฟีฮามินดาบะติน วะฮุวะอะลาจัมอิฮิมอิซายะชาอะกอดีร ครับเลขอันนึงอัลลอฮ์บอกว่าอินนะฟิสสมาวาติวัลอัรฎิละอายาติลิลมุอ์มินีนวะฟีคัลกิกุมวะมายะบุษซุมินดาบะตินอายาตุนลิกอมียูกินูนนะครับ อายะแรกในซูเราะห์ชูรออายะที่ยี่สิบเก้าอัลลอฮ์บอกว่าจากเครื่องหมายต่างๆของพระองค์ คือการสร้างฟากฟ้าและผืนแผ่นดิน ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่บนหน้าแผ่นดิน ยะบุษสูนะแพร่กระจายอยู่บนหน้าแผ่นดิน อัลลอฮ์บอกว่านะวะฮุวะอะลาจัมอิฮิมอิซายะชาอุกอดีรและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเมื่อพระองค์ประสงค์ที่จะรวบรวมมันอีกครั้งหนึ่งอัลลอฮ์เป็นผู้เปี่ยมไปด้วยความสามารถ อายะนี้นะครับอัลลอฮ์บอกว่าสรรพสิ่งทั้งมวลในฟากฟ้าในแผ่นดินตลอดจนสรรพสัตว์พืช สิ่งมีชีวิตทั้งหลายบนหน้าแผ่นดินนี้อัลลอฮ์ให้มันเป็นเครื่องหมายเครื่องหมายแก่เรายืนยันอะไรยืนยันความเป็นเจ้าสูงสุดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่เรา ยืนยันนะครับอำนาจเบ็ดเสร็จสมบูรณ์ของอัลลอฮ์ ยืนยันความรู้ความสามารถความปรีชาญาณอำนาจที่ไร้ขีดจำกัด นะครับอำนาจที่เหนือกาลเวลาและสถานที่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่เราทั้งหลาย และ เป็นการบ่งบอกว่าเมื่อเราตายไปแล้วเราย่อยสลายไปแล้วเรากลับคืนสู่อัลลอฮ์ไปแล้วอัลลอฮ์ให้เรากลับคืนมาใหม่เป็นเรื่องง่ายมากไม่ได้ยากอะไรเลย พอเราบอกแล้วว่าอินนามะอัมรุฮูอิซาอาราดะชัยอันอัยยะกูลละฮูกุนฟะยะกุน อันที่จริงแล้วการงานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อพระองค์ประสงค์สิ่งใดพระองค์เพียงแค่กล่าวว่าจงเป็นมันก็เป็น นี่คืออำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหนือทุกอย่างเลย ครับแล้วก็การพิจารณาการสร้างของอัลลอฮ์เนี่ย มันเพิ่มความรู้สึกรักต่ออัลลอฮ์ความเทิดทูนความยกย่องตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ที่มากมายมหาศาลพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน ในสรรพสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างขึ้นมาไม่มีสิ่งไหนเป็นสิ่งที่หยาบเลยแม้แต่อย่างเดียวทุกอย่างมีความละเอียดอ่อนมีความซับซ้อนมีความวิจิตรมีความสวยงามอยู่ในนั้น แม้กระทั่งเมื่อเราขยายสิ่งต่างๆขึ้นมาขยาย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  นะ จากเนี่ยผิวหนังเราข้างนอกเนี่ยนะครับดูไกลๆก็แบบนี้แหละพอขยายขึ้นขยายขึ้นเส้นขนชัดขึ้นความหยาบความย่นของขนเออของผิวหนังก็ชัดเจนขึ้นความแห้งกร้านอะไรต่างๆก็เห็นชัดขึ้นนะครับ จนกระทั่งขยายขึ้นไปอีก เริ่มเห็น ผิวหนังประกอบไปด้วยกับเซลล์เล็กๆต่อต่อต่อกันขึ้นมาเต็ม พอขยายขึ้นมาอีกขยายขึ้นมาอีกจากเซลล์นั้นเราเริ่มเห็นองค์ประกอบของเซลล์ที่มีความสลับซับซ้อนมากๆขยายขึ้นไปอีกองค์ประกอบต่างๆเหล่านั้นนะที่เราเห็นว่ามันซับซ้อนแล้วตัวของมันเองแต่ละชิ้นถอดออกมาดูถอดออกมาดูก็ยิ่งมีความซับซ้อนยิ่งกว่าที่นั้นอีกยิ่งกว่านั้นอีกนะครับจนกระทั่งขยายไปเป็นแสนเท่าเป็นล้านเท่าซึ่ง ขยายไปมากกว่านั้นไม่ได้แล้วเราก็ยิ่งเห็นความซับซ้อนที่เหนือกว่าความซับซ้อนอีก สลับซับซ้อนสวยสดงดงามและเปี่ยมไปด้วยพลังแล้วก็ความ ละเอียดอ่อนในการสร้างนะครับเป็นการสร้างที่มีความเชี่ยวชาญนะครับมีความปรีชาญาณ อีกอายะหนึ่งนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอินนะฟิฟิสสมาวาติวัลอัรฎ์ แท้จริง ในฟากฟ้าและผืนแผ่นดินนั้น ละอายาติลิลมุมินีนย่อมเป็นเครื่องหมายให้กับผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายวะฟีคัลกิกุมและในการสร้างตัวของพวกเจ้าเองในตัวของเราเองนั้นมีสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆพี่น้องทราบไหมครับมือของเราเนี่ย ที่เราเห็นในห้านิ้วเนี่ยประกอบไปด้วยกับชิ้นส่วนเป็นพันๆชิ้น ชิ้นส่วนของกระดูกแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะเล็บ นะครับชิ้นส่วนของกล้ามของผิวหนัง หนังกำพร้าหนังชั้นนอกหนังแท้นะครับ ชั้นไขมันใต้ผิวหนัง กล้ามเนื้อ เอ็นกระดูกอ่อนนะเอ็นอ่อนอะไรต่างๆที่ทำให้มือเคลื่อนไหวได้แบบที่เราสามารถจะทำได้หลายๆอย่างที่เราต้องการเนี่ยนะครับ แค่ชิ้นหยาบๆนำได้ สองถึงสามร้อย ชิ้นแค่จากตรงนี้แหละนะครับเป็นมือของเราเนี่ย สองถึงสามร้อย ชิ้นประกอบกันขึ้นมา ถ้าดูอย่างละเอียดมัดกล้ามเนื้อไม่รู้กี่ร้อยกี่พันมัด เส้นเอ็นไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเส้น นะครับระบบประสาทเส้นเลือดประสาท เส้นเลือดแดงเส้นเลือดดำประสาทสัมผัสอะไรต่างๆมันซับซ้อนมากๆและสิ่งแบบเดียวกันนี่แหละอัลลอฮ์สร้างสรรพสัตว์ทั้งหลายมามีองค์ประกอบแบบเดียวกันหมดเลย มีส่วนหัวมีตามีหูมีปากมีลิ้นมีจมูก มีผิวหนังหนังกำพร้ามีขน มีหนังกำพร้าหนังชั้นนอกหนังชั้นในหนังแท้ไขมันอะไรต่างๆไล่ไปจนกระทั่งถึงโครงกระดูก องค์ประกอบแบบเดียวกันหมดเลย แบบเดียวกันหมดเลยแต่อัลลอฮ์ให้มีรูปร่างลักษณะและก็แบบความเป็นไปที่ต่างกันไป คนก็จึงมีลักษณะแบบคน หมามีลักษณะแบบหมาแมวมีลักษณะแบบแมวหมูมีลักษณะแบบหมูวัวแพะเป็ดไก่สารพัดสัตว์มีลักษณะแบบแต่ละอย่างที่เราสร้างขึ้นมาและอัลลอฮ์สร้างแต่ละอย่างมาให้เหมาะสมกับการใช้งานของมันด้วยเช่นเดียวกัน อัลลอฮ์บอกว่ามายะบุสซุมินดาบะและสิ่งที่แพร่กระจายไปบนหน้าแผ่นดินเนี่ยจากสรรพสัตว์ทั้งหลาย จะนกจะแมลงจะคนสัตว์เลือดเย็นสัตว์เลือดอุ่นสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ปีกอะไรก็แล้วแต่นะครับ อัลลอฮ์บอกว่าอายาตุนเป็นเครื่องหมายลิเกามียูกีนูนให้แก่กลุ่มคนที่เขานั้นมีความเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ยิ่งเราพิจารณามันเราศึกษามันเราทำความเข้าใจมันเรายิ่งเกิดความรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์และเราจะรักอัลลอฮ์มากขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าชีวิตเราจมอยู่กับสิ่งเหล่านี้จนกระทั่งลืมการรำลึกถึงอัลลอฮ์ลืมเรื่องการละหมาดเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้นั่นคือการขาดทุนที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับเมื่อวานนี้ เราได้คุยกันนะครับในเรื่องของ สัตว์ที่ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานนั่นก็คือลานะครับเราคุยในเรื่องของท่านอุเซรกับลาของท่าน ซึ่ง ท่านอุเซรนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านหลับแล้วก็ตายไปหนึ่งร้อยปี แล้วก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาโดยที่ลาของท่านนั้นเน่าเปื่อยยุ่ยสลายย่อยสลายไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าอาหารยังอยู่ปกติดีตัวท่านก็เพิ่งจะฟื้นฟื้นคืนชีพขึ้นมานะมาลองให้ดูดูสิอาหารนะที่เอาแช่ไว้ยังไม่นิ่มเลยนะครับยังอยู่เหมือนเดิมเลยแต่ในขณะที่ลานั้น ย่อยไปหมดแล้วเราก็เห็นขั้นตอนการฟื้นคืนชีพของลาขึ้นมาเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับก็จบเรื่องของท่านอูเซรไป ทีนี้ในอัลกุรอานที่กล่าวถึงลานั้นนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้กล่าวถึงลาเฉพาะลาของท่านอูเซรอย่างเดียวเท่านั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้กล่าวถึงลาในลักษณะของการที่อัลลอฮ์ให้มันเป็นสัตว์ที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้คน ให้เราได้ใช้ประโยชน์จากมันให้เราได้เห็นในคุณค่าของมันนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าในซูเราะห์อันนะฮ์นะครับ อายะที่ห้าถึงอายะที่เก้า วัลอันอามะคอลักฮาละกุมฟีฮาดิฟอูวะมะนาฟิอูวะมินฮาตะกุลุน วะละกุมฟีฮาจมาลุนฮีนะตุรีฮูนะวะฮีนะตัสรฮูน วะตะฮมิลุอัศกาละกุมอิลาบะลดินลัมตะกูนูบาลิกีฮิอิลลาบิชิกิลอันฟุส อินนะร็อบบะกุมละรออูฟุรเราะฮีม วัลค็อยละวัลบิฆาละวัลฮะมีรลิตัรกบูฮาวะซีนะฮ์วะยัคลุกุมาลาตะอ์ละมูนวะอะลัลลอฮิกัศดุสซะบีลวะมินฮาจาอิรวะลาชาอะละฮะดากุมอัจมะอีน พี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าและปศุสัตว์ทั้งหลายนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมันเพื่อให้เจ้าได้ใช้ประโยชน์นะครับให้มันนั้นมีความเชื่องแก่พวกเจ้าและเจ้าได้ใช้ประโยชน์จากมัน และจากมันทั้งหลายนั้นพวกเจ้าได้กินมันเข้าไปได้บริโภคมัน ฉะนั้นสัตว์หลายๆอย่างเราไม่ได้แค่ขับขี่มันเราไม่ได้แค่ใช้งานมันเท่านั้นแต่เรายังบริโภคกินเนื้อของมันเป็นอาหารด้วยเช่นเดียวกัน อัลลอฮ์บอกว่าวะละกุมจะมาลุนฮีนะตุรีฮูนะฮะฮีนะตุรีฮูนะวะฮีนะตัสรฮูน เจ้า จะได้พบความสวยงามความสง่างามในมันในขณะที่เจ้าเดินทางในยามเช้าหรือยามเย็นก็ตามนะครับเจ้าเดินทางไปหรือเดินทางกลับนะครับซึ่ง ระหว่างที่เราเดินนะตอกซ้อยเดินด้วยเท้ากับเรากับเราขับขี่พาหนะท่าทางมันต่างกันแน่นอนอยู่แล้วความสะดวกสบายความสง่างามความสวยงามมันก็ต่างกันอยู่แล้ว วะตะฮมิลุอัซกอละกุมอิลาบะลดินลัมตะกูนูบาลิฆิอิลลาบิชิกิลอันฟุสนะครับ และ สัตว์เหล่านี้ยังได้แบกของหนักของพวกท่านแบกสัมภาระของพวกท่านที่หนักอึ้งไปยังบ้านเมืองต่างๆที่พวกเจ้าไม่สามารถจะไปถึงมันได้นอกจากด้วยกับความยากลำบากอย่างแสนสาหัส พี่น้องทราบไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็นวัวเป็นควายเป็นม้าเป็นลาเป็นล่ออะไรต่างๆเหล่านี้ สัตว์เหล่านี้นะคนใช้ในการลากจูงลากเกวียนลากล้อลากอะไรอันนี้ที่หนึ่งละ อันที่สอง ขี่มัน นะครับ วัวบางสายพันธุ์ขี่ได้แต่ส่วนมากขี่ไม่ได้มันไม่ยอมให้ขี่อยู่แล้วนะครับมันไม่ได้ถูกสร้างมาสำหรับขี่ โครงสร้างของสัตว์เหล่านี้พี่น้องถ้าตัดหัวออกก็มาแต่โครงกระดูกเหมือนกันหมดเลย เหมือนกันหมดเลย แต่จะมีความแตกต่างที่ลักษณะของเอ็นแล้วก็กล้ามเนื้อแล้วก็โครงโครงกระดูกสันหลังที่ต่างกัน เพราะว่าม้าลาล่อ ถูกสร้างมาโดยเป้าหมายหลักก็คือให้ในการแบกแบกหาม ม้าลาล่อนะครับแบก เน้นที่การแบกเป็นหลักสามารถจะลากได้อะไรได้แต่ว่าจะรับน้ำหนักในการแบกได้ดีกว่า ฉะนั้นหลังแบบเดียวกันแต่ว่าสรีระที่เราออกมาหลังมันจะไม่มีลักษณะของความผิดปกติเกิดขึ้นเมื่อมีการบรรทุกของหนักเข้าไป ในขณะที่วัวถ้าเราไปบรรทุกของหนักปุ๊บหลังมันจะเสียหายได้ เพราะมันไม่ได้ถูกสร้างออกแบบมาเพื่อการบรรทุกแต่ถ้าให้มันลากมันลากได้เต็มที่เลย นะครับมันลากมันดันได้เต็มที่เลยเพราะมันถูกสร้างมาเพื่อการนั้นนะครับแต่ทั้งหมดนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้เราได้บริโภคเนื้อของมันด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นสัตว์เหล่านี้เป็นความสวยงาม ยิ่งในยุคปัจจุบันนะครับที่คนมีอันจะกินมากขึ้นความเป็นอยู่มันสะดวกสบายมันง่ายขึ้นคนก็เริ่มเลี้ยงสัตว์ต่างๆเหล่านี้แหละไม่ได้เพื่อใช้งานไม่ได้เพื่อจะอะไรบางคนเลี้ยงไว้เล่นๆ เอาไว้อวดร่ำอวดรวยหรือเป็นสมบัติของตัวเองนะครับบางคนเลี้ยงวัวนะวัวพ่อพันธุ์ผสมพันธุ์มาอย่างดีไปประกวดไปเลยชนะมาวัวบางตัวราคาสิบล้านยี่สิบล้าน เจ้าของไม่ขาย เจ้าของไม่ขาย ม้าบางตัวราคาเป็นร้อยล้าน นับม้าสายพันธุ์แท้ม้าสายพันธุ์อาหรับสายพันธุ์ดีที่มีลักษณะเด่นๆพิเศษพิเศษราคาเป็นร้อยล้าน ครับคนก็จะเลี้ยงเหล่านี้แหละเอาไว้ขี่แบบมาสง่ามีสง่าราศีหรือเอาไว้โชว์เวลาแขกไปใครมาเนี่ยฉันมีม้าแบบนี้นะแบบนี้นะแล้วก็เป็นพ่อพันธุ์เอาไว้ขายลูกพันธุ์อะไรต่างๆไปนะครับบางคนก็ขายน้ำเชื้อของมันซึ่งอิสลามไม่อนุญาตในการขายน้ำเชื้อสัตว์นะครับ ฉะนั้นถ้าเราจะขายเราก็เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาผสมกันได้ลูกมาแล้วก็ขายลูกมันไปนะครับพ่อของเราแม่ของเรานะพ่อพันธุ์ของเราแม่พันธุ์ของเรา ผสมออกมาได้ลูกปุ๊บเราก็ขายลูกไปที่มีลักษณะดีๆขายล่วงหน้าก็ไม่ได้นะครับเก็บตังค์มาก่อนเดี๋ยวได้ลูกมาแล้วค่อยเอาไปนี่ไม่ได้นะครับ ต้องให้ของปรากฏชัดเจนแล้วสมบูรณ์แล้วถึงค่อยขายไปได้ ซึ่งในปัจจุบันมีการ การขายน้ำเชื้อ วัวตัวหนึ่งเนี่ยเขาก็จะรีดน้ำเชื้อออกมาแล้วก็จะแบ่งเป็นหลอดเล็กๆๆๆนะครับเป็นสิบหลอดยี่สิบหลอด แล้วก็เอาไปขายหลอดละพันหลอดละ หลายพันนับสลับพันดีๆหรือจะสองสามร้อยห้าหกร้อยสลับพันธรรมดาทั่วไปนะครับสิ่งนี้นบีห้ามนะครับทำไม่ได้พี่น้องสาธารณทุกท่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วัลค็อยละวัลบิฆอล สัตว์เราเนี่ยนะครับเมื่อกี้ข้ามมานิดนึง นอกจากใช้แบกใช้หามใช้ลากแล้วเวลาที่เราจะเปิดทางใหม่ๆทางในป่าเนี่ยนะครับ เวลาเราเดินทางไปและทางมันเป็นขวากหนามเป็นอะไรเยอะๆคนแหวกไม่ได้เขาใช้ม้าพวกนี้แหละใช้ลาใช้ล่อนี่แหละไล่มาให้เตลิดไปมันก็จะแหวกไปเป็นทางให้คนเราเดินไปได้อย่างง่ายได้นะครับฉะนั้นเราเกิดถนนหนทางเราสามารถเดินทางข้ามบ้านข้ามเมืองได้อย่างง่ายได้ นะครับ ซึ่งถ้าว่าเราต้องเดินด้วยตัวคนตัวคนเดียวเนี่ยการเดินฝ่าป่าไปหรือเดินทางที่ไกลๆไปเนี่ย เหนื่อยมากเหนื่อยมากเราไปไม่ไหวแต่เราพอขี่สัตว์ปุ๊บเนี่ยวันหนึ่งทีเดินได้สี่สิบโลห้าสิบโลหรือร้อยกิโลนะครับ ซึ่ง ทุ่นเวลาทุ่นแรงเราด้วยนะครับ อัลลอฮ์บอกต่อไปว่าวัลค็อยละวัลบิฆอละวัลฮะมีร ม้า ล่อและลานั้นลีตัรกะบูฮาวะซีนะเพื่อที่สู่เจ้าทั้งหลายจะได้ขับขี่มันและก็เป็นเครื่องประดับแก่พวกเจ้า วายัคลุกุมาลาตะละมูลและอัลลอฮ์สร้างสิ่งที่พวกเจ้าไม่รู้อีกมากมาย ทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบสัตว์ในสายพันธุ์ใหม่ๆสายตระกูลใหม่ๆหรือว่าฉีกแนวบริใหม่ๆขึ้นมาทุกปีนะครับหลายร้อยหลายพันชนิดแต่ละปีแล้วก็มีใหม่ๆมาเรื่อยๆว่าอัลลอฮ์กัสตุสซาบีลครับดังนั้นอย่างอัลลอฮ์นั้นพวกเจ้าจงมุ่งสู่พระองค์เองเถิดแม้ว่าบางคนนั้นจะเป็นผู้ที่ฝ่าฝืน และหากอัลลอฮ์ประสงค์แล้วอัลลอฮ์จะให้ทางนำแก่คนทุกคนนะครับ ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่รัก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สัตว์เหล่านี้โดยเฉพาะลาล่อม้าเนี่ยที่แข็งแรงกว่าเราอย่างมากมาย ลาไม่ใช่สัตว์โง่นะลาเป็นสัตว์ที่ฉลาดนะครับ เพียงแต่ว่านิสัยมันเฉยมันเอื่อยเฉยมันไม่ได้มีอะไรแค่นั้นเอง สัตว์เหล่านี้อัลลอฮ์ให้มันยอมจำนนแก่เราเราจึงใช้ประโยชน์จากมันได้ ฉะนั้นอัลลอฮ์กล่าวถึงลานะครับ อัลคอยลมาอัลบิฆานนะครับล่อวัลฮะมีรลาลีตัรกะบูฮาวะซีนะเพื่อเจ้าจะได้ขับขี่มันแล้วก็เป็นเครื่องประดับ นี่คือเราได้กล่าวถึงมันไว้ในกุรอานโดยตรงเช่นเดียวกันนะครับ ประการที่สามที่อัลลอฮ์กล่าวไว้ในกุรอานเกี่ยวกับเรื่องของลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตำหนิคนที่ชอบตะโกนโหวกเวกคนที่ชอบตะคอก นะครับหรือพูดเสียงดังเนี่ย อัลลอฮ์บอกว่า นะครับ อินนะอังกรันอัสวาติละซาตุลฮะมีรวะลาตุซออิรกะกะลินนาซิวะลาตัม เอ่อ อายะก่อนหน้านี้ขออภัยผมนึกไม่ทันนะครับ อัลลอฮ์บอกว่าอย่าได้พูดเสียงดังนะครับเพราะว่าเสียงที่น่ารังเกียจนั้นคือเสียงของลา อย่างที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย ลานะครับเวลาที่มันร้องของมันเนี่ยเสียงฮ้ออะไรของมันเนี่ยนะครับ ไปได้ไกลถึงสามกิโลนะครับไปได้ไกลถึงสามกิโล ฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจึงได้ ยกอุทาหรณ์จากเสียงของลาเนี่ยแหละนะครับ บอกว่าอินนะอังกรันอัสวาแท้จริงเสียงที่น่ารังเกียจที่สุดลาเซาตุลฮะมีรคือเสียงที่แบบเสียงของลานะครับ นั่นก็คือว่า มารยาทอิสลามนั้นสอนเราให้เราเป็นคนพูดเบา พูดเบานะครับพูดช้าๆพูดชัดๆนะครับแต่ว่าไม่ให้ตะโกนหรือตะคอก การตะคอกการตะโกนการขู่คำรามการข่มขู่ด้วยกับเสียงดังๆต่างๆเหล่านี้อัลลอฮ์บอกว่ามันคือเสียงที่น่ารังเกียจที่สุด ฉะนั้นนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายโดยเฉพาะในขณะที่เราถือศีลอดเนี่ยเราจะต้องระมัดระวังในเรื่องของเสียงนะครับจะต้องไม่ให้มัน ส่งเสียงดังนะครับ อายะที่สี่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดในเรื่องของลานะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปรียบเทียบบรรดาชาวคัมภีร์ที่เขาได้รับคัมภีร์แล้วเขาไม่ปฏิบัติตามคัมภีร์ นะครับเหมือนกับลาที่แบกหนังสือ ซึ่งในที่นี้หมายถึงทุกคนที่เรียนรู้มาแล้วมีความรู้ความเข้าใจแล้วแต่ไม่นำมาปฏิบัติหรือไม่สนใจนำความรู้มาปฏิบัติเขานั้นก็เหมือนกับลาที่แบกหนังสือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่ามาซะลุลลซีนะฮุมมิลุตเตารอตะซุมมะลัมยะฮมิลูฮากะมะซะลิลฮิมาลิยะฮมิลุอัสฟารา บิซะมะซะลุลกอมิลลซีนะกัซซะบูบิอายาติลลาฮ์วัลลอฮุลายะฮดิลกอมัซฎอลิมีนนะครับในซูเราะห์จุมอะห์นะครับอายะที่ห้า เมื่อกี้นะครับที่เสียงลานั้นอยู่ในซูเราะห์ลุกมานอายะที่สิบเก้านะครับ พี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานกุรอานมาให้แก่เรา กิตาบุนอันซัลนาฮุอิลัยกะลิตุคริจันนาสมินัซซุลุมาติอิลันนูร คัมภีร์ที่เราประทานมันมายังเจ้าเพื่อให้เจ้าดึงผู้คนออกจากความมืดสู่แสงสว่าง จากความเขลาสู่ความฉลาด ให้เรานำมาปฏิบัติ นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราเรียนรู้แล้วแต่เราไม่สนใจนำมาปฏิบัติหรือว่ากุรอานอยู่ต่อหน้าเราเนี่ย อัลลอฮฺประทานกุรอานมาทุกวันนี้เราสามารถจะเรียนกุรอานเราสามารถจะเรียนซุนนะห์แบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราสามารถจะฟังจากอาจารย์หลายๆคนเพื่อหาช่องทางที่ถูกต้องตรงกับกิตาบและซุนนะห์มากที่สุดแนวทางที่เรารักมากที่สุดเราสามารถจะหาได้แต่เราไม่สนใจ อัลลอฮ์บอกว่า อุปมาบรรดาผู้ที่แบกรับเตารอห์ทั้งหลายก็คือชาวยิวเนี่ย ก็เหมือนกับ นะหลังจากนั้นเขาไม่นำมันมาปฏิบัติ ลัมยะฮมิลูฮาไม่แบกมันคือไม่ไม่แบกรับความรับผิดชอบที่เกี่ยวกับมันไม่นำมันมาปฏิบัติ ก็เหมือนกับลาที่แบกหนังสือ ฉะนั้นลาตัวหนึ่ง นะครับเราเลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็กๆจนกระทั่งมันตายอายุมันจะสามสิบปีสี่สิบปีหรือห้าสิบปี เราใช้มันขนหนังสืออย่างเดียวเลย ขนไปยี่สิบปีสามสิบปีลาตัวนั้นก็ไม่ได้ฉลาดขึ้นมาเลยมันก็เป็นลาเหมือนเดิม ฉะนั้นเหมือนกับมุสลิมจำนวนมากหลายๆคนในปัจจุบันเนี่ยเติบโตขึ้นมาในสังคมมุสลิมแต่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับอิสลามเลยและไม่เคยสนใจจะศึกษาด้วย ฉะนั้นเขาก็ไม่ต่างอะไรกับลาคนเหล่านี้ใช้ชีวิตในโลกดุนยาสี่สิบปีห้าสิบปีหกสิบปีหรือร้อยปี นะครับไม่ได้ให้ประโยชน์เลย เหมือนกับเราบอกกับชาวยิวเราว่าเราอยู่อัมมาลูอัลฟะซะนะติน มาฮุวบิมุซาซิฮิมินันอาซาบนะครับต่อให้เขาเนี่ยมีชีวิตเป็นพันปีการมีชีวิต หนึ่งพัน ปีเขาก็ไม่สามารถจะดันเขาออกไปจากนรกได้ให้เข้าสวรรค์ได้ นั่นก็คือคนที่ มีโอกาสจะเรียนรู้แล้วอัลลอฮฺประทานกุรอานมาประทานซุนนะห์นบีมาให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้ศึกษาแต่ว่าเรากลับไม่สนใจที่จะเรียนรู้ไม่สนใจที่จะศึกษาท้ายที่สุด เราก็ไม่ต่างกับลาที่แบกหนังสือนะครับอัลลอฮฺบอกว่าบิซะมะซะลุลกอมิลลซีนะกัซซะบูบิอายาติลลาห์ช่างเลวร้ายยิ่ง นะครับช่างเลวร้ายยิ่ง อุปมาของกลุ่มชนที่ปฏิเสธต่อโองการต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ อัลลอฮ์ให้เกียรติมนุษย์อัลลอฮ์ยกระดับของมนุษย์ให้เหนือกว่าสัตว์ ซึ่งถ้าเราดูในกายเนื้อของเราทั้งหมดเนี่ยองค์ประกอบไม่ต่างจากสัตว์เลย มีส่วนหัวมีตามีจมูกมีปากมีหู นะมีแขนขามีกล้ามเนื้อมีผิวหนังมีขนเหมือนกันหมดกับสัตว์ทุกอย่าง ระบบการกินก็เริ่มจากหยิบใส่ปากเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว กลืนลงไปย่อยออกไปเสร็จเรียบร้อยขับถ่ายออกมา ลำไส้กระเพาะก็ดูดซึมสิ่งต่างๆส่งไปตามที่ต่างๆของร่างกายระบบมีแค่นี้เหมือนกันหมดสัตว์ทุกชนิด แม้กระทั่งสัตว์ที่ไม่มีกระดูกก็แบบนี้แหละไปดูปลาไปดูเชื้อโรคไปดูสิ่งต่างๆแบบนี้หมดเลย แต่อัลลอฮ์ยกเราให้สูงขึ้น อัลลอฮ์ให้เรามีสติปัญญามีความคิดมีจินตนาการ และอัลลอฮ์ก็ให้เราเลือกระหว่างนรกและสวรรค์ด้วยตัวเราเอง อัลลอฮ์ส่งบทบัญญัติมาตามสบายเจ้าจะเอาอะไรและเจ้าก็ไปรับผลของมันเอง ฉะนั้นนะครับการที่เราเป็นมุสลิมแล้วเราไม่สนใจในเรื่องศาสนาเราไม่พยายามทำความเข้าใจเรื่องราวของศาสนาเลยเรากำลังโยนตัวเราด้วยตัวของเราไปสู่ไฟนรกของอัลลอฮ์สู่ความโกรธเกรี้ยวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และคนที่จะเสียใจคนที่จะเสียหายก็คือตัวของเราเองไม่มีใครมาแบกรับแทนเราเลย ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับ อย่าได้เป็นเหมือนกับชาวยิวที่อัลลอฮ์ได้ประณามเนี่ย นะครับอัลลอฮ์บอกว่าบิซะมัซลุลกอมิลลซีนะกัซซบูบิอายาติลลาห์ นับช่างเป็นการอุปมาอุปไมยที่เลวร้ายยิ่งสำหรับกลุ่มชนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลลอฮุลายะฮดิลกอมัซซอลิมีน และอัลลอฮ์นะอัลลอฮ์นั้นจะไม่ให้ทางนำอย่างเด็ดขาดกับกลุ่มชนที่อธรรมต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ ร้ายแรงนะครับเป็นเรื่องที่อันตรายและเราก็ต้องระมัดระวังกันนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน สิ่งที่เกี่ยวข้องกับลานะครับที่เรายังไม่ได้กล่าวถึง นะประการแรก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างลาขึ้นมาและตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลายบนเตาฮีดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัตว์เหล่านั้นมีอัลลอฮฺเป็นเจ้าองค์เดียว และเราจะไม่เห็นสัตว์นั้นไปน้อมไปกราบไหว้ต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายนะครับมันจะปฏิบัติสิ่งต่างๆของมันเนี่ยตามขอบเขตที่อัลลอฮฺได้กำหนดให้แก่มันและในรูปแบบที่อัลลอฮฺกำหนดให้แก่มัน เมื่ออัลลอฮฺกำหนดมันเป็นสัตว์กินหญ้ามันกินหญ้าอัลลอฮฺกำหนดมันเป็นสัตว์ใช้แรงงานมันก็ใช้แรงงานคนจะตีคนจะเฆี่ยนคนจะใช้แรงงานมันก็ก้มหน้ารับทำงานของมันไปนะครับรับหน้าที่ของมันไป สัตว์กินเนื้อก็กินเนื้อรับสัตว์อะไรต่างๆก็จะทำหน้าที่ของมันไปแต่ทั้งหมดนั้นอัลลอฮฺบอกว่าอิมมินชัยอิลลายุซับบิฮูนบิฮัมดิฮิวะลากินลาลาตัฟกะฮูนตัสบีฮะฮุม ไม่มีสิ่งใดในฟากฟ้าและแผ่นดินนอกจากว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำการตัสบีฮ์ สรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าเราไม่สามารถจะรับรู้ถึงการสรรเสริญของพวกมัน อันที่สอง นะครับลาและสรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นมันก็เหมือนกับมนุษย์ของเราเนี่ยแหละนะครับอิลลาอุมมุนอัมซาลุกุมเนี่ยเราบอกเป็นประชาชาติหนึ่งเหมือนกับพวกเราเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าอัลลอฮ์ไม่ได้ให้หน้าที่แก่มันเหมือนกับเราอัลลอฮ์ให้มันเป็นแค่สัตว์ ไม่ต้องแบกรับอะไรตายแล้วก็จบไปวันกิยามะห์ก็แค่ไปชดใช้ไอ้ที่ไปทำอะไรกันเอาไว้ก็จบละแต่เราไม่จบเราต้องไปส่งงานของเราต้องไปใช้ชีวิตต่อไปต้องไปเผชิญกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างสิ่งต่างๆมาพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านเราไปดูได้เลย นะครับองค์ประกอบในการสร้างเหมือนกันหมดเลยจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นอะไรก็ตามแต่นะครับองค์ประกอบหลักๆทางกายภาพเนี่ย นะเพียงแค่บุคลิกภาพลักษณะรูปทรงรูปร่างหน้าตาจะต่างกันแต่องค์ประกอบพื้นๆเนี่ย เหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ต่างกันเลยนะครับ ฉะนั้นอัลลอฮ์ยกเกียรติเราขึ้นมาแล้วให้เหนือกว่าสิ่งเหล่านี้อัลลอฮ์กดมันลงไปซัครอละกุมมาฟิลอัรฎิจะมีอาเนี่ยให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันยอมจำนนกับเรามันต้องต่ำต้อยเพื่อชดใช้เพื่อใช้ เพื่อรับใช้เรานะครับฉะนั้นเมื่อเราเหนือกว่ามันประเสริฐกว่ามันเราต้องประเสริฐในด้านจรรยามารยาทและก็ความมีอีหม่านความศรัทธาไม่ใช่ว่าเราวางตัวประเสริฐกว่ามันในลักษณะที่เราไปกดขี่มันไปใช้งานแรงงานมันอย่างไม่ดีไม่งามหรือดูถูกดูแคลนมันนะครับ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับเวลาด่าใครเนี่ย ด่าเป็นสัตว์ต่างๆสัตว์มันไม่ได้เกี่ยวด้วยนะครับระวังวันเกียร์มามันจะมาทวงสิทธิของมันที่เราไปด่าเอามันไปด่าคนเอาไว้นะครับซึ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายอาจจะรู้สึกเสียเกียรติก็ได้ที่เราเอามันไปด่าคนนะครับนี่ก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นอกจากนั้น ลาเป็นสัตว์ที่มีสายตาเหมือนกับสายตาของมนุษย์ก็คือมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนและเป็นภาพสามมิตินะครับ เพียงแต่ว่า ลามันมองเห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั่นก็คือลามันสามารถจะมองเห็นยินแล้วก็ชัยฏอนได้ นะครับในหะดีษนะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า อิซาซะมิอตุมซิยาฮัดดียกะ นะฟัสอัลุลลอฮะมินฟัฎลิฮิ ฟะอินนะฮารออัตรออัตมะละกันนะครับเมื่อพวกท่านทั้งหลาย ได้ยินเสียงขันของไก่ เจ้าจงขอความโปรดปรานจากอัลลอฮ์อัสอัลุลลอฮ์มินฟัฎลิกเนี่ยนะครับเพราะว่าไก่นั้นเห็นมาลาอิกะฮ์นบีบอกว่าต่อว่าวะอิซาซะมิอตุมนะฮีกัลฮิมารและเมื่อเจ้าได้ยินเสียงร้องของลา ฟะตะอวซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนฟะอินนะฮูรออาชัยฏอนัน นะเมื่อเจ้าได้ยินเสียงลาร้องเนี่ย ให้เจ้าขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนคือกล่าวคำว่าอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม เพราะว่าลานั้นเห็นชัยฏอนนะครับลานั้นมันเห็นชัยฏอน นอกจากนั้น ลานะครับมันได้ยิน เหมือนกับเราได้ยินแต่การได้ยินของมันนั้นมีความละเอียดอ่อนกว่าและคมชัดกว่าเรามันได้ยินเสียงที่ไกลๆมันได้ยินเสียงก้าวเดินจากที่ไกลๆนะครับเสียงการเคลื่อนไหวต่างๆ เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์สร้างมันขึ้นมาและให้ความพิเศษแม้กระทั่งว่าลาเนี่ยได้ยินเสียงสิ่งที่ถูกลงโทษในกูโบด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นบางครั้งลานะครับพอคนลากเข้าไปในกูโบเนี่ยนะบางทีมันจะร้องเพราะว่ามันได้ยินเสียงอะไรต่างๆที่เราไม่ได้ยินนะครับ และน่าจะเป็นสัตว์ชนิดเดียวด้วยที่ว่าจะร้องทำเสียงแปลกๆเวลาที่เข้าไปในกูโบนะครับที่สัตว์อื่นจะนิ่งเฉยนะครับอันนี้ก็วัลลอฮุอาลัม ฉะนั้นพี่น้องศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับวันนี้เรื่องของลาน่าจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับแล้ววันพรุ่งนี้เราน่าจะเข้าไปในเรื่องอื่นแล้วนะครับ พี่น้องศรัทธาที่รักทุกท่านก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมๆนะครับว่า ช่วงนี้เราอยู่ในเดือนรอมฎอนเดือนอันมีเกียรตินะครับเดือนแห่งความเมตตาเดือนแห่งการให้อภัยเดือนแห่งการปลดปล่อยจากไฟนรกนะครับเดือนแห่งบารอกะห์ความจำเริญนะครับเดือนแห่งความดีงาม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนั้นจะคร่ำเคร่งในเรื่องอิบาดะห์อย่างยิ่งท่านจะตัดเรื่องของทางโลกออกไปอย่างมากมายมหาศาลอ่านกุรอานอย่างมากมายนะครับบรรดาอาอิมมะห์ นะคนซะลัฟของเราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยครับในเดือนรอมฎอนอ่านกุรอานจบเป็นสิบรอบยี่สิบรอบหรือสามสิบรอบด้วยซ้ำไปนะครับ อย่างอิหม่ามชาฟีอีนะครับอ่านจบเนี่ยวันละรอบในละหมาดนะครับแล้วก็อ่านเองอีกแล้วก็ทวนอีกอะไรอีกนะวันนึงก็นะครับ แต่ละวันเนี่ยนะวันนึงจะสองรอบหรือสามรอบเนื่องจากเขาท่องจำกุรอานแล้วนะท่านท่องจำกุรอานจำกุรอานทั้งเล่มแล้วอ่านได้คล่องนะครับแล้วก็ในเดือนรอมฎอนเป็นเดือนกุรอานครับท่านจึงอ่านเยอะมาก แต่ว่าถ้าในช่วงปกติไม่อนุญาตให้อ่านกุรอานจนจบเนี่ยก่อน ภายในสามวันเนี่ยนะครับก่อนสามวันน้อยกว่าสามวันนี่ไม่ได้นะครับต้องสามวันเพราะถ้าอ่านเร็วๆปุ๊บเราจะไม่มีตะวัจจุฮ์นะครับ และถ้าจะอ่านให้มีจังหวะไพเราะเพราะพริ้งและอ่านให้มันจบเล่มเนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆก็สิบสองหรือสิบสามชั่วโมงซึ่งเราไม่ไหวหรอกนะครับเราไม่ไหวฉะนั้นศาสนาจึงให้เป็นสามวันนะครับเราจะได้อ่านได้อย่างพอดีก็วัลลอฮุอาลัมนะครับ ก็สุดท้ายก่อนจะจากไปวันนี้นะครับก็ฝากมูลนิธิอัลฟารูคของเราเอาไว้ด้วยนะครับเรามีโครงการที่ดีงามต่างๆมากมายนะครับมีโรงเรียนมีเราจะสร้างเรามีการสอนฮาฟิซนะมีการบรรยายแล้วก็กิจกรรมต่างๆก็เป็นความดีที่เป็นซะดะกอฮ์จาริยะห์นะครับเราสามารถจะช่วยกันได้สำหรับวันนี้จากกันแค่นี้นะครับอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์